สวัสดีค่ะ ขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการตอนนี้นะคะ พออยู่ที่ คาเฟ่ค่ะ ที่ชื่อว่าคาเฟ่บ้าน ไร่เก้าไม้อ่าเก้าไม้ก็คือร้านนี้มีกิมมิคก็คือเป็นเลขเก้าแล้วก็คำว่าไม้อ่ะซึ่งภาษาเหนือจะหมายถึงเก้าไม้อ่ะหมายถึงต้นไม้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ ก็คือเดินเข้ามาก็ นี่เห็นไหมคะมีชื่อร้านอยู่ว่า เก้าไม้ อยู่ตรงนี้ก็ สั่งอาหารตรงนี้คือเมนูนะคะทุกคน ออมหันมา say hi เมา คนแห้ง อ่ะลองชิม ชิม อ่ะคือรสชาติอะทุกคนมันเป็นน้ำอัญชันใช่ไหมรู้สึกอัญชันอะมันเป็นอัญชันมะนาวเก็ตปะ
น้ำมะพร้าว ก็ใส่ก็ใส่น้ำมะพร้าวเข้าไปอะ
ตรง ใช่ไหม แบบ น้ำอัญชันก็คือเป็นอัญชันมะนาวที่เห็นว่าเป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้มันคืออัญชันมะนาวและข้างล่างอะคือน้ำมะพร้าวมันก็เลยกลายเป็น
มะพร้าวอัญชัน
กลิ่นมะพร้าวที่มี
อัญชัน
เออมีอัญชันแล้วก็
น้ำมะพร้าวที่มีกลิ่นอัญชันและมีรสชาติของมะนาว
แล้วก็มีรสมะนาว เออ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆนะคะไม่ใช่ว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> อ่ะ
ได้ได้อยู่แปลว่าได้
แล้วออมล่ะเป็นไงบ้าง
โอเค เพราะว่า เพิ่มหวาน
เป็นน้ำมะนาวก็คือน้ำมะนาวนั่นเอง
อืม มันเป็นของเย็นอะ
จริงๆเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปคือเสียงดังมากนะแบบพูดเสียงดังมากอะ <laughs> ขอโทษค่ะทุกคนที่นี้ละเดี๋ยวต่อไปจะพูดแบบเบาๆบ้างแต่ก็แบบพูดเบาก็กลัวไม่ได้ยินนะเพราะว่า คาเฟ่เนี้ยจะอยู่ติด ถนน แล้วรถผ่านแบบฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวตลอดเวลา
ข้างบนอะมีนกด้วย
เออข้างบนก็คือเสียงนก เดี๋ยวเราจะสงบสงบบ้างเนาะเพื่อ เกรงใจคนอื่นเขาเขาก็มาพักผ่อน
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เราจะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูป แล้วก็ไปดูมุมต่างๆของร้านนี้ ไปกันเลย สวยนะเนี่ย
เคยใจไหม
ฮะเคย
เคยใจ ตอนกูดึงขึ้นมาตอนน้อยๆอ่ะ
เขาเรียกโต๊ะจำ
กูใจอันใหญ่ปะเนี่ย
ภาภาษากลางเรียกอะไรวะ
ตอนดึงเข้ามาตอน หัว
ภาษาเหนือเรียกโต๊ะจำนะคะทุกคน นะคะทุกคน คน โทษค่ะโทษค่ะ อ้อมหันมาแบบสวยๆ
สโลเองเลย
สวยนะเนี่ยหันมา
สโลเองกัน
คือร้านนี้มีชิงช้าทั่วร้านเลย ชอบ มันติด
อดตายแน่ๆจ้า
ไปดีกว่า สีข้าว อะ เป็นงานผู้ชายมั้งค่ะ อุ๊ย มองอัพปะเนี่ย ไปดีกว่าค่ะ
ผมไปตัว
สร้างมาให้แบบนี้จริงๆเหรอ อืม ทุกคนเขาไปแล้ว สิ่งไม่ดี บ๊ายบายนะ